สวัสดีค่ะคลินทิพย์นะคะ เจ้าของแบรนด์คลินผ้าฝ้ายใยกัญชงค่ะ ร้านอยู่ที่ข่วงสันกำแพงนะคะ อยู่ด้านซ้ายของข่วงสันกำแพง ศูนย์ OTOP เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้ ทางร้านมีสินค้าที่เราทำอยู่มาเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้าง สินค้าชิ้นแรกที่เราทำเลยคือเป็นชนเผ่ารีเมคนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นของอาข่านะคะ เป็นของอาข่า และเป็นพวกเขียนเทียนปักมือ ใหญ่เส้นใยธรรมชาตินะคะนี้เลย แล้วมีหมวกนะคะ มีหมวก มีเป็นตุ๊กตาเนี่ยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายชนเผ่าตัดต่อแบบนี้นะคะ เรามีหลากหลายมากเลยนะคะ ทางร้านเรา ด้านในนี้ก็จะมีถ้าเข้ามาก็จะมีในร้านก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ อ่า ชุดเมี่ยนนะคะ เมี่ยนดั้งเดิมเลยนะคะ ลูกค้าที่ร้านเราจะมีทุกครบทุกอย่างเลยที่เป็นเกี่ยวกับชนเผ่านะคะ เราจะทำอ่า แปรรูปชนเผ่าที่เป็นชาติพันธุ์ทุกชนเผ่าเลยนะคะ แล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นเสื้อผ้าหลากหลาย อย่างเช่น ประกอบเป็นแบบนี้นะคะ เสื้อคลุมอย่างนี้เลยค่ะ เสื้อคลุม แล้วก็เป็นชุดเดท อย่างนี้เลยนี่เลย ชุดเดทนะคะ อย่างนี้เลยชุดเดทแล้วก็ อ่างานหลากหลายของเราที่เราจะเอามาทำในนี้คือมัน matching มาเยอะแยะเลย รวมทั้งมาเป็นงานงาน เป็นทั้งงานปักงานด้นงานแปะๆแบบนี้นะคะ นี่เลยตัดแปะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะมีให้ชมด้านนี้อีกมานี่เลย ต่อมาก็จะเป็นพวกผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายที่เราทำกันรวมกับลูกนะคะต่อยอดมากับเจ้าเจียง ตัวนี้เลยผ้าทอย้อมสีธรรมชาตินะคะ นี่เลยสวยมากเป็นเสื้อคลุม ตัวนี้จะเป็นตัว the best เลยขายดีมาก และเสื้อคลุมแขนกุดสำหรับผู้หญิงนี่เลย ย้อมสีธรรมชาตินะคะ ลูกค้า อยู่ที่ข่วงสันกำแพงเลยนะคะ ด้านซ้ายของศูนย์ OTOP เซ็นเตอร์ แล้วมาเป็นกระโปรง อันนี้ลายผ้าซิ่นลายลายผ้าซิ่นสันกำแพงเลยนะคะ เรามาดัดแปลงนี่เลย มาดัดแปลงเป็นกระโปรงแบบใส่ได้ง่าย ๆ ใส่ได้ทุกลุคใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะ ต่อมาก็จะมาเป็น อ่า ต่อมาก็จะมาเป็นอันนี้เลย นี่ อันนี้เป็นผ้าตัดต่อนะ ผ้าเศษนะเรามาทำเป็นพุ้ยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นแบบอ่าวัยรุ่นย้อนมาหน่อยนึง หรือว่าถ้าเป็นวัยกลางคนเราก็จะทำสีมืดๆให้นะคะ แบบนี้เลย ผ้าเศษที่ทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ในร้านเราจะมีให้แบบ ชมมีเยอะแยะเลยทุกอย่างที่เป็นในร้านเราเนี่ยจะเป็นแบบผ้าไม่มีเหลือ เราจะทำเป็นเสื้อแขนกุดเป็นเสื้อเล็กๆ เป็นเสื้อทุกอย่างที่ที่สามารถมาทำเป็นเสื้อได้ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตามมาด้วยทำเป็นเสื้อปักนะคะ นี่เลย เป็นเสื้อแขนกระดิ่งแบบนี้นะแล้วเราปักด้วยด้วยด้วยมือนะคะ คนที่ปักให้เราก็คือเราจะไปสอนให้ชนเผ่านะคะ เราจะมาสอนให้ชนเผ่าปักให้เรานะ สีไม่ตกนะคะ เรายืนยันได้ มีทั้งสีธรรมชาติ และก็สีเคมีที่จับต้องได้ แล้วเราก็พิสูจน์แล้วด้วย ไม่ติดเนื้อต้องตัวนะคะ แล้วเป็นพวกนี้ เสื้อสูทแต่งแต่งผ้า ฝ้ายทอมือ แล้วก็ตรงนี้เป็นใยกัญชงนะคะ งานค่อนข้างมีหลากหลายนะคะ แบรนด์คลินมีหลากหลายมากๆเลย แล้วมาด้านนี้ก็จะมีเป็นกระเป๋า แบบนี้เลย เป็นกระโปรงผ้าตัดต่อชนเผ่าแบบนี้ สวยๆเลยค่ะ คืองานจะมีหลากหลายเยอะแยะ กางเกง แบบผ้าฝ้ายธรรมดาเชียงใหม่สันกำแพงนะคะ สองร้อยเก้าสิบบาท ถูกมากจับต้องได้เลยหลากหลายสีนะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้เลย จะมีงานตัวใหม่ที่เราทำกับผ้าฝ้ายเลยนะคะ คืองานตัวนี้เลยค่ะ เป็นงานสานศิลป์ถิ่นหัตถกรรมเลยนะคะนี่สานเลย สานศิลป์ถิ่นหัตถกรรมคือเป็นผ้าเศษแล้วเรามาทอ มาถักทอด้วยมือนะคะ สานเย็บเป็นชิ้นๆก่อน กระโปรงก็แต่งเป็นกระดุมให้มันเข้าเซตแบบนี้เลย เซตนี้จะขายดีมากวันนี้เปิดบิลแต่เช้าเลยมาเปิด แล้วก็จะเป็นพวกนี้กระเป๋าคือ zero waste นะคะ นี่ zero waste เลย เนี่ยเก็บมาทำทุกใบเลยผ้าเศษจากพวกนี้นะคะจะทำเสื้อผ้าแล้ว อันนี้กินเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติทางนั้นเลยนะคะ ก็ไล่มาไล่มาในร้านเรามีอะไรอีกนี่เลย นี่ได้รับราชทานราชทานลายผ้านะคะ ได้ระดับดาวสี่ดาวห้าดาวของเรานะคะ มีใบประกาศได้เข้าเฝ้า แล้วก็มอบพระราชทานลายผ้ามา ให้เราได้มาทำผ้าแบบลายสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เข้าโครงการหลากหลายของอุตสาหกรรมด้วยนี่เยอะแยะเลย หลายๆโครงการที่เราได้มานะคะ แล้วเราก็ได้เชิดชูเกียรตินะคะ เราได้เชิดชูเกียรติกองทุนบทบาทสตรีดีเด่นของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่เลยโล่นี่นะคะ แต่อันนี้เป็นโล่อันเก่านะคะ แต่โล่อันใหม่กำลังจะให้มาจะได้มอบให้มานะคะ ได้อันดับหนึ่งของเชียงใหม่ตอนนี้ อันนี้เลยเป็นเซตเหมือนกัน เซตกับเป็นเซตกระโปรงทั้งเสื้อทั้งกระโปรงนะคะ นี่ผ้าผ้าตัวนี้ใส่สบายมากๆนี่ลูกค้านี่เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะร้านเราจะอยู่ที่ข่วงสันกำแพงด้านซ้ายของศูนย์ OTOP เซ็นเตอร์นะคะ มีหลากหลายมาถึงเป็นทำผ้าพันคอนะคะ นี่เลย ผ้าพันคอก็มี ผ้าพันคอนี่เป็นสีธรรมชาตินะคะ ย้อมสีธรรมชาติมีสีกลมมีสีลายพราง มีสีที่ต้องการแบบที่ลูกค้าต้องการหลากหลายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ